ปันสี่ปันสี่ปันสี่ไอ้แฟมส่งเกิน
อ้าวส่วนเกิน
อ้อ
ไอ้ล้นส่วนเกิน
เดี๋ยวเปิดกล่องรอ อุ้ยมันมีที่ครอบหัวด้วยนะ
หมูเหรอตัวหมูเหรอ
หมูว่าเปล่าหมูว่าเปล่า
นั่นแหละนั่นแหละ
โคตรหมูอะตอนเนี้ย
ในไอ้นี่มีไฟฉาย
ไม่ไหนอ่ะ
เออของกูพี่ไม่ได้เอาไอ้นั่นมา
มาดิมาดิ
เอ้ย
สวยพี่โอ้มันอยู่ไกลมันอยู่ไกลเพราะว่าผมมี perk นี่ไงปั่นปั่นปั่นเสร็จอ่ะ
ไปตีก่อนไปตีก่อนไปตีก่อนเดินเดินเลาะๆไปตีก่อน
นี่พี่มาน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 ี่
นู่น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 ตีตีนู่นตามมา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 
ไม่อันนี้
ตามมาตามมาขึ้นนี่ปัดสองมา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 
หาปันซี่กัน กูส่วนเกินแหมอ่ะพี่เกมพี่เกมไปกับพี่ไปนู่นเลย
ไป
อยู่ใน
น่ามีเครื่องนึงนู้นน่ะมีเครื่องนึงตรงนู้นน่ะเห็นป่ะ
ใช่ใช่น่ะฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ไปดิ
โอ้อย่าบอกนะว่าสามแล้วก็สอง
เคลื่อนพี่อยู่ฝั่งคันนี้อ่ะ เครื่องน้องอยู่ฝั่งคันนู้น
เครื่องเราอยู่ฝั่งตรงนั้น เดี๋ยวเอาไฟใหญ่ตีหัวเลยยิง
<laughs>
เหมือนจะมาแล้ว
ดูอยู่ดูอยู่
ไหนอ่ะ ง่ายหรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ย
มามองมาที่กู มาแล้วมาแล้วหมูเห็นป่ะข้างหน้า
เห็นแล้วเห็นแล้วปั๊มน้ำมันง้างแล้วง้างแล้วง้างวิ่งดิวิ่งดิวิ่ง
ย่องไป ง้างแล้วเฮ้ยเอาเหี้ยใครวะน่าเอา
<laughs> ไอ้โลน
เหี้ย
เกมไม่บอกแป๊บเลยอ่ะ
เหี้ยโลน โอ้
ไอ้โลน
แฟมวิ่งมาพี่เล่นเองแฟมวิ่งไปพี่เล่นเองแฟม
lightsaber ไอ้โลนลงไป
มันไม่เอาพี่มันไม่เอาพี่มันเอาพี่มันเอาพี่แล้ว
ฮิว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 หลังย่างหลังย่าง
ปันต่อปันต่อ
ใจมึงต้องนิ่งหน่อย
เสร็จอีกเครื่องนึง
ใครได้เข้าบ้านไปดิ
เอา
ฮิวตัวเองครับเดี๋ยวฮิวตัวเองครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอากูมันไม่เอากูมันทิ้งกู
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จ
ลองทิ้งมันเอาอยู่มันเอาอยู่
ไม่เอากูไม่เอา มันเอากูแต่มันเอาไอ้ตี
เออมันเอาพี่ตินี่หว่าคนนั้นพี่ติกูลืม
ปั๊บไอ้เหี้ยแม่ง
บอกแล้ว
แฟมมานี่แฟม
จอก
แทรกซึมแทรกซึมเข้าไปในปั๊มแทรกซึมไปในปั๊มเร็ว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 
มีที่ปั่นมีที่ปั่นมีที่ปั่น
มี
พี่เกมไม่บอกแฟมเลยอ่ะ
บอกที่ไม่ได้อยู่เครื่องเดียวกับมึง
อ๋อ เขาบอกกัน
พี่อยู่เครื่องเดียวกับผมตอนแรกอ่ะ
ทั่วหน้า
แม่ง
อุ๊ย
ไม่ได้อยู่มึงอยู่กับไอ้ตี
แม่ง มีซอสอ่ะ
อยู่ครับพี่อยู่ครับพี่เล่นเฟิร์มินใช่ไหม
มึงอยู่กับตี
พี่เล่นเฟิร์มิ
ไม่ใช
ไอ้ตี
นปะ
่
เล่นไอ้ตีเล่นกูอยู่กับไอ้อิง
อ้าว เลอ
ไอ้เดี๋ยวไว้หมดมึงโดนแน่
เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ย
ร้อย
แม่ง
<laughs>
ไม่มีทางอิงบูโน่มึงเชื่อกูไม่มีทาง
ไม่มีทางที่จะ
นอกจากมันได้ยินเสียงอ่ะ
เต่าอยู่ข้างหน้า
ไม่มีทางที่มันจะรู้ใช่ปะ
ปั่นเลย
โอ้
อ๋อไอ้เหี้ยใส่หมวกกู
ไปโดนครอบเหรออ๋อ
ไอ้เหี้ยใส่หมวกแก๊ปไปเลยกุ๊บกับไอ้เหี้ยกุ๊บกับไปใส่กันเหรอกินกันเหรอไปกินก๋วยจั๊บไอ้เหี้ยเกินไปเปล่า
<laughs>
70
มึงมาช่วยตีดิ
7
โอ้ยโดนแขวนว่ะ
2 3 4เอาอีกกูหมดแต่น้ำขอโทษ
โอ้ยไอ้โลเลย
โอ้ยเร็ว
กูหมดแต่น้ำ
หัวลื่นๆว่ะ
อะไรมันขึ้นแล้ว
เริ่มใส ช่วยเองช่วยเอง โอ้ยประตูเปิดว่ะ
มันตามไม่ติดโอ๊ยเหี้ยแล้ว
โอ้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 เปิดมาเจอพอดีเลยอ่ะ
เชื่อกูเชื่อกูเชื่อกู
เออวันนั้นช่วยดิช่วยพี่ก่อนเสื้อแดง
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยจุกมั่ มั่ว
กลัวโดนกลัวโดน
มาดิ
แป๊บเดี๋ยวมึงช่วยพี่นะแป๊บเดี๋ยวไปกบพูดไปเลย
อืม จังหวะ
เออ
จำจริงจังช็อตเนี้ย
อะไร
ไม่ trade ก็ได้พี่เกมช็อตเนี้ยไม่ trade ก็ได้พี่
จุกได้อยู่พี่ผมจุกได้อยู่
ไม่เอาพี่เลยอ่ะ
อ้าวเปลี่ยนเป้าอ่ะ
เออ อ้าวไอ้ที่ล้นไอ้ล้นไม่ยอมอะไรอยู่
ช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อยพี่เกม เฮ้ย
ครับ
lightsaber หนีไป lightsaber อยู่ lightsaber ตาบอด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 
ไม่เอากู อิงเข้ามาอิงเข้ามาอิงเข้ามาพี่ได้เอง
เออ
ไปอิงไป อิงรักษาพี่ดิ
นะพี่ผมอยู่นี่ เมื่อกี้ผม lightsaber โดนด้วย
อุ้ยเหี้ย
อยู่ลาดดำเนินเสียงดังมากปั่นดิ
อุ้ย
นี่ พี่ขอโทษอิง
ผมปั่นอยู่คนเดียว
ปั่นไป
เอา
อุ้ย
อยู่ตรงหน้าประตู
เหี้ย
อ่ะปั่นอ่ะรักษาพี่
ไอ้สัตว์ใส่หมวกหาพ่อมึงเหรอ
หัวมึงระเบิดนะมึงไม่เอามาออกอ่ะ
กูเอาออกไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ใส่หัวอีกแล้วเนี่ย โอ้โหไอ้สัตว์ VIP จุก ไปช่องวีว่ะแม่ง ไปสอง
แป๊บปั่นเลย
อยู่ราชดำเนิน
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนไปก่อนไปก่อนพี่อะไรก่อน
ลาดดำเนินออกขวามามันจะมีนี่อยู่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้ว กำลังไปช่วย
ไหนวะ
อยู่
เออพี่กำลังวิ่งไปทางเองอ่ะ
ตรงมาจากราชดำเนิน
หน้าประตูอ่ะ เปิด99นะ
ผมไปช่วยพี่ตีได้เนี่ย
เกม มา
ไปไปไป ไปเสร็จเดี๋ยวไปเปิด 99ให้
จริงพี่ติแม่เขาดิ
เดี๋ยวไปเปิด99ให้นะ
ผมเปิดเอง พี่ไปพี่เกมผมเปิดเองพี่จุ๊กเก่งอ่ะพี่เปิดดิ
กูไม่ได้เอาตัวซื้อมาในประเด็นอ่ะ
เดี๋ยวผมปัด
ผมเอาบอลรถทำมา
กูไม่ได้เอง
เฮ้ยมันเอาผมมา
เกมเดี๋ยวผมเปิด 99
นี่จุกได้
ยิงมา
จุกได้ผมจุกได้
ยิงมาไม่เอาพี่ยิง
มันเอาผมพี่มันเอาผมเมื่อกี้ผมสเต็ปมั่ว
เปิดประตูอยู่เปิด99นะ
เอ้าโดนเฉย
งั้น เดี๋ยวพี่ไปช่วยตี
ผมมาบ้านเต๋าบ้านเต๋าผมอยู่บ้านเต๋า
กูตายห่าแล้ว
พี่ตีไปไม่ได้ทันพี่
ตายแล้ว
มันลงไปมันลงไปมันลงไป
ตีเลย งั้นมาเลยงั้นมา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 
ตีตายแล้ว
ตายว่ะไอ้เหี้ยไม่รอด
ไปเลย
เปิดเลยหรือว่า99
เปิดไปเลย
เดินเลย
โอ้ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด
IP ตีน้อย
ไปออกเลยออกเลยมันมาแล้ว
เดี๋ยวล้อมมันก่อนดิ
ยิงไปยิงไปยิงไป
ล้อมมันก่อน
มันเดี๋ยวมันสปรินต์มาสวยนะ มาดิ เออ
ไปดิกูเฮีย
ไลโอ ก็ไม่ได้เท่าไหร่นี่หว่า
อีกตายได้ปะมันง่ายไปอ่ะ
ได้ดิพี่
ตอนนี้มันง่าย
ไม่ไหวว่ะทุกคน